สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊กนิตติ้งคอวีลายซิกแซกนะคะ รหัสคลิปคือ VE010 EP นี้เป็น EP ที่ 5 ข้อมูลใน EP 5 เราจะมาแบ่งงานชิ้นหน้าที่เราพักไว้ตรงนี้ออกเป็น2ส่วนนะคะ marker ตรงที่เป็นรักแร้ฝั่งซ้ายสุด และรักแร้ฝั่งขวาสุดที่อยู่ตรงกลางยังอยู่เหมือนเดิม marker สีชมพูตรงนี้จะเป็นห่วงที่เราใส่ไว้ตรงกลางของคอแหลมนะคะ ทีนี้ถ้าฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายมันลงด้วยเลขคู่พอดี เราเอาห่วงจากข้างล่างตัวนี้ขึ้นมา แล้วใส่ marker ไว้ พักไว้แบบนี้นะคะ ใส่ marker ตัวนี้ ใส่ marker ตัวนี้เพื่อให้รู้ว่าตอนที่เราเริ่มถักนะ แถวนี้จะเป็นแถวที่ก่อนที่เราจะลด marker 2ตัวนี้จะมีผลตอนที่เราวัดความสูงเพื่อให้มันเท่ากับด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเวลาเราลดจำนวนแถวทั้งหมดจะลดเท่ากับด้านหลังที่เราลดไปแล้วนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 4 ช่วงลาย แล้วก็ถึงแถวที่ 5 พอถึงแถวที่ 5 เสร็จแล้ว 6 7 8 ตรงนี้เราจะต้องรวมเข้าไปด้วย นั่นแสดงว่าถ้าเป็นข้างหน้ามันจะต้องถักลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือจนถึง3ห่วงนี้นะคะ ทีนี้พอเราลดทั้งหมด4ช่วงลายจนมาถึงแถวที่8แล้ว ถ้าความสูงมันยังได้ไม่เท่านะคะ ถ้าความสูงยังได้ไม่เท่า ให้เราถักต่อจนได้ความสูง แต่ปกติถ้าเรานับช่วงลายถูกนับแถวถูกนะคะ มันจะลงตัวพอดี ผังลายที่เราจะใช้ในการลด จากผังนี้นะคะ ผังนี้เป็นผังเดียวกับตอนที่เราเริ่มลดคอของด้านหลังนะคะ ทีนี้คอด้านหลังเนี่ย จากคอด้านหลังแนวที่เป็นแนวลด5เซนที่เราบอกเราใส่ marker ตัวที่1อยู่ตรงกลาง marker ตัวที่2ใส่ไปที่แถวนี้เพื่อให้รู้ความยาว marker ตัวที่3ใส่ตรงนี้ ตรงรักแร้สองข้างยังใส่เหมือนเดิมนะคะ ห่วงตรงนี้จะเป็นห่วงที่เอาไว้เก็บตอนที่เราถักคอวีนะคะ เราจะถักด้านขวาก่อน งานออกมาก็จะเป็นแบบนี้ พี่เมย์พับแบบนี้นะ เราจะได้ดูง่าย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักงานด้านซ้ายไว้แล้วถักเฉพาะด้านขวา ความหมายด้านขวา วางงานแบบนี้ ดูชิ้นงานแบบนี้แล้วงานอยู่ขวามือนะคะ แต่เวลาใส่มันจะอยู่ด้านซ้าย อันนั้นไม่งงนะคะ เอาดูจากงานที่เรากำลังจะถัก ขวาคือด้านนี้ ลายที่เราจะใช้ลดใต้รักแร้ มันจะเป็นลายเดียวกันกับตอนที่เราลดด้านหลัง ก็คือลด5 3 2 2 ลดเหมือนกันเลย ช่วงที่เราลด5นะคะ พอลด5เสร็จแล้วเนี่ย มาจนถึงสุดตัวนี้ 2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด เราจะต้องลดคอแหลม คอแหลมที่เราจะลดนะคะ เราจะลดโดยการที่ใช้ลาย K2 together แล้วเราก็ถักวนกลับ พอถักวนกลับมา มาถึงฝั่งทางนี้ลด3 ลด3 ถักมาเรื่อยๆ จนมาเหลือ2ห่วงสุดท้าย รวบ K2 together นะคะ แล้วก็ถักย้อนกลับ ลด2 ถักมาถึง2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือ K2 together มาถึงตรงนี้ลด2 ถักมาจนสุด2ห่วงสุดท้าย ลด K2 together นะคะ ทุกครั้งที่มีการลดใต้รักแร้ฝั่งทางนี้ เราจะต้องลดฝั่งทางนี้ด้วย K2 together ทุกแถว ทุกแถวก็คือเฉพาะ 5 3 2 2 นะคะ ทีนี้พอมีการลด 1 1 1 มันจะลดแถว 1 แถวเว้น 1 แถว ทางฝั่งนี้ก็จะลดให้มันสัมพันธ์กันกับทางฝั่งที่เป็นรักแร้ แถวไหนไม่ลดถักปกติ แถวที่ลด แถวที่ฝั่งนี้ลด เราก็จะลด K2 together นะคะ มันจะเริ่มลด 1 แถวเว้น 1 แถวเหมือนกับรักแร้ รักแร้จะลดแค่ 3 ครั้งด้วยลาย SSK พอรักแร้ลดครบเสร็จแล้ว ด้านรักแร้เนี่ยมันจะถักตรงขึ้นไป ส่วนฝั่งทางด้านที่เป็นคอแหลม ลด 1 แถวเว้น 1 แถวด้วยการรวบ K2 together รวบไปเรื่อยๆจนเหลืออยู่ 20 ห่วง สมมติว่าเรารวบขึ้นมาจนถึงประมาณนี้ ถึงประมาณนี้สมมตินะคะ ถึงประมาณนี้แล้วมันเหลือ 20 ห่วง ที่เหลือด้านหน้าก็ถักตรงขึ้นไปจนความยาวได้เท่ากันกับชิ้นงานด้านหลัง อันนี้เป็นวิธีลดนะคะ ทำทีละข้างแล้วเราจะไม่งงค่ะ มาดูวิธีลดนะ ห่วงที่เราพักไว้ เราเอาตัวพักห่วงย้ายมาใส่ตัวด้านหลังของตัวเคเบิลอันเล็กนะคะ เคเบิลอันเล็กด้านหนึ่งจะมีหัวไม้นิดด้านหนึ่งจะเป็นพักห่วง ส่วนไม้นิดตัวนี้ เราใส่หัวไม้นิดเข้าไป เพื่อที่จะย้ายห่วง ถักแล้วก็ย้ายห่วงออกมานะคะ จนมาถึงจุดนี้นะคะ 2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือเราต้องรวบ K2 together เราจะเริ่มลด แถวแรกที่เราจะลด เราจะลดโดยการที่ลด5นะคะ ลด5ก่อน เวลาลด5ก็ถักนิดแล้วยกข้ามค่ะ ต่อไหมเข้าไปนะคะ วิธีต่อไหมก็เหลือปลายไหมไว้ซ่อนไว้ด้านหลัง เอามือจับ แล้วเราก็ถักด้วยลายนิด เอามือจับไว้ก่อนนะ ไม่งั้นหลุดนะคะ ไหมจากกลุ่มค่ะ เหลือปลายไหม ซ่อนไว้ ถักนิดห่วงที่1ถักนิดห่วงที่2ยกในข้ามนอก ลดครั้งที่1ถักนิด ยกข้าม ลดครั้งที่2ถักนิด ยกข้าม ลดครั้งที่3ถักนิด ยกข้าม ลดครั้งที่4ปลายไหมตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้เข็มปักคอสติชเก็บนะคะ ที่เราซ่อนไว้นะคะไอ้เส้นเล็กเนี่ย ทั้งหมด5ครั้ง 1 2 3 4 5พอได้ครบ5ครั้งนะคะ5ครั้งเสร็จแล้วเรามาดูผังลาย ลายที่เราจะถักตรงนี้มันก็จะเริ่มเหมือนกับ ตอนที่เราเริ่มลดด้านหลัง เริ่มที่แถวที่6แถวที่6มันจะถักตาม แถวที่5แถวที่5เป็นด้านผิด แถวที่6เป็นด้านถูก เพราะฉะนั้นถักตามได้เลย ตอนที่ถักย้อนกลับไปมา อย่าลืมดูลายให้ดีนะคะ นับช่วงลายให้ดี ลายเราหนึ่งลายมันจะถัก2แถว ถักตามลายไป จนเหลือ2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดค่ะ เดี๋ยวเรารวบ K2 together ถักมาจนเหลือ2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือนะคะ ทีนี้ลายที่เราจะใช้ลด งานที่เป็นงานด้านซ้ายนี่นะคะ งานซ้ายมือนี้นะ เราใช้ K2 together K2 together ก็นิด2ห่วงพร้อมกัน ลายมันจะเอียงจากซ้ายมาขวา พอเรารวบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถักกลับ ตอนที่เราจะถักกลับให้เราเช็คงานนะคะ พอตอนเราเช็คงานให้เราดูลายฝั่งที่เป็นด้านถูก วิธีเช็คก็เช็คแบบนี้ เราดูลายนะ นี่นะคะ อันนี้มันเป็นลาย purl นะคะ งั้นแสดงว่าแถวต่อไปอ่ะลายตัวนี้ทั้งหมดอ่ะพวกนี้มันจะต้องกลายเป็น knit โดยที่ถ้าเป็นด้านถูกมันจะมีตัวนี้นำ ลายมันจะเยื้องนะคะ โดยที่จะเป็นตัวนี้นำลายมันก็จะเป็น knit 1 knit 2 knit 3 knit 4 knit 5แล้วตรงนี้ก็จะเป็น purl knit purl อันนี้ก็จะเป็น knit 1 knit 2 knit 3 knit 4 knit 5เราได้แล้วนะคะว่าฝั่งทางนี้เป็น knit เพราะฉะนั้นตอนกลับมากลับด้าน ตอนเราจะกลับด้าน เราจะต้องเอาหัวไม้ knit อันนี้ ออกจากตัวพัก ย้ายมาอยู่ที่ไม้ knit เล็ก ที่เคเบิลเล็กนะคะ หมุนออก เราจะพักครึ่งหนึ่งไว้ก่อน พักหน้าซ้ายไว้ เราจะทำแค่หน้าขวาก่อน พักเราก็เอาตัวพักห่วงใส่ ตอนนี้ฝั่งทางนี้ก็จะมีตัวพักห่วงอยู่2ตัว นี่นะคะ พักไว้ก่อน หัวไม้ knit ก็เอาใส่ด้านนี้ เพื่อใช้ตัวนี้ถัก ถักทีละข้าง ถ้าเรามีเคเบิล2เส้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบเปลี่ยนหัวได้เนี่ย เราจะสบายเลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เมื่อกี้กลับด้านแล้วนะ พอเรากลับด้านมา ลายอันนี้มันจะเป็นลายเป็นแนวเรา ถ้าเป็นฝั่งทางนี้ ขวาสุดจะเป็นแนวนะคะ ทีนี้พอมาเป็นซ้าย มาเป็นฝั่งทางนี้ซ้ายสุด จะเป็นแนว นั่นแสดงว่าเราจะต้องถัก purl purl 1 purl 2 purl 3 purl 4 purl 5เราก็ถัก purl โดยที่ไม่ต้องลด ลายที่ใช้ลดของ ขวามือซ้ายมือค่ะ จำให้ดีนะคะ ว่ามันใช้อะไร พอ5เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นลายขั้น ลายขั้นก็จะเป็น knit purl knit อันต่อไป5ตัวมันจะเยื้อง ถ้าเป็นด้านผิดมันจะเยื้องทางซ้าย ถ้าเป็นด้านผิดมันจะเยื้องขวา เยื้องซ้าย5ตัว เราก็ดูจากตัวนี้เป็นหลัก มันก็เป็น purl ถักตามลายมาจนสุดแถวแล้ววนกลับ เดี๋ยวเราจะลด3ค่ะ พอเราวนกลับมาแถวนี้จะเป็นแถวที่8ของผังลายนะคะ แถวที่8ของผังลายถักตามแถวที่7ที่ถักมา แถวนี้จะเป็นแถวที่ลด3นะ ลด3เราถักลด3ก่อน ถัก knit ตัวที่1 knit ตัวที่2ยกในข้ามนอก1แล้วนะคะ ถัก knit ยกในข้ามนอก2ถัก knit ยกในข้ามนอก3พอครบ3เสร็จแล้วถักตามลายที่เราเห็น เพราะว่าแถวนี้เป็นแถวที่8แถวที่8ด้านที่เป็นด้านโชว์งานจะถักตามแถวที่7ดูตามผังลายได้เลยนะ ถักไปจนเหลือ 2 ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด รวบ K2 together เราถักมาจนเหลือ2ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดนะคะ รวบ K2 together เราจะรวบ K2 together ทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ที่ไม่ต้องเว้น โดยที่ฝั่งนี้ลด ฝั่งขวาลด 5 ฝั่งนี้ K2 together ฝั่งนี้ลด 3 ฝั่งนี้ K2 together ให้คุณลดอีก 2 ครั้ง ฝั่งขวามือลด 2 ฝั่งนี้ K2 together แล้วก็ลด 2 อีกครั้งหนึ่ง ฝั่งนี้ K2 together เดี๋ยวพี่เมย์จะลด 1 ให้ดูค่ะ เรามาดูวิธีลดนะคะ รักแร้ลด 5 3 2 2 ฝั่งทางนี้ลด K2 together พอจบ 2 2 เสร็จแล้วนะคะ มันจะลด 1 1 ตอนที่ลด 1 ฝั่งนี้ ลายที่ใช้ลดก็คือ SSK ฝั่งทางนี้ลด K2 together แล้วถักวนกลับมา ลดครั้งที่2 ทางนี้ลด 1 ลด 1 โดยการที่ถัก SSK ฝั่งทางซ้าย K2 together ทีนี้พี่เมย์ลดครั้งที่3ให้ดู ลด 1 มันจะลดทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ SSK จะใช้ลดด้านที่เป็นขวามือ เวลาเราจะลด SSK นะคะ S ก็คือ slip slip ก็คือการปัดห่วงมาเหมือนเราจะถักนิดแต่เราไม่ถัก ปัดนะคะ ปัดเพื่อให้ตัวห่วงมันบิด แล้วใช้ไม้ซ้ายเนี่ยค่ะ แทงย้อน พอแทงย้อนเสร็จแล้ว รวบ2ห่วงเข้าด้วยกัน อันนี้คือ S S K ลายมันจะเอียงจากขวาเข้าไปซ้ายนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่3 พอเราลดฝั่งนี้เสร็จแล้ว 2 ห่วงตรงนี้รวบ K2 together หลังจากนั้นถักวนกลับมาไม่ลดนะคะ ถักมาถึงริมสุดไม่ลด ถักวนกลับอีกครั้งหนึ่งถึงจะลด ก็คือถัก1แถวเว้น1แถว ความหมาย1แถวคือไปกลับนะคะ ตอนนี้เราก็ถักวนตามลาย หลังจากนั้นเราก็จะลดแค่ฝั่งด้านนี้ ทางนี้ลด1ทั้งหมด3ครั้งแล้วถักตรงขึ้นไป ฝั่งทางนี้ลด1แถวเว้น1แถว ถ้าเราลดครั้งนี้เสร็จแล้ว ครั้งต่อไปไม่ลด ถักวนมาอีกรอบหนึ่งถึงจะลดนะคะ หลังจากที่เราลดด้านขวามือนะคะ ลดจนหมด1 1 1 3ครั้งแล้วนะ ด้านนี้มันจะถักตรงอย่างเดียว ทีนี้เรามาดูฝั่งทางด้านซ้าย ด้านซ้ายที่บอกว่ามันจะเริ่มมีการลด K2 together แล้วเว้น 1แถว ความหมาย1แถวนะคะ อย่างสมมติว่าลายเนี้ยที่เรารวบไปเนี่ยเป็นแถวที่2 พอแถวที่2ถักย้อนกลับมันจะเป็นแถวที่3ถักมาอีกครั้งมันจะเป็นแถวที่4ไม่ลดนะคะ ถักไปอีกครั้งหนึ่งเป็นแถวที่5วนกลับมาเป็นแถวที่6อะค่ะ เราถึงจะลด พี่เมย์ก็เลยกลัวตัวเองลืม ใช้วิธีเอา marker ใส่ไว้แบบนี้ อันนี้คือแถวที่เราลด แล้วเราก็ถักมานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเวลาลดถึงช่วงจังหวะลดมันอะให้เราดูยังไง อันนี้เป็นด้านโชว์งานนะคะ เวลาลดด้านโชว์งานนะ คอแหลม ชิ้นงานด้านหน้านะคะ เวลาเราลดเราจะลดเฉพาะด้านถูก แต่ว่าถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยมันจะลดทั้งด้านถูกด้านผิดนะคะ marker ตัวนี้สีเขียวที่ใส่ให้เนี่ย เพื่อนับจำนวนห่วงข้างบนให้มันเหลือ20ห่วงเท่ากับด้านหลัง นี่ค่ะ พอได้ช่วงจังหวะที่มันห่างกัน ถ้านับแถวนะ 1 2 3 มันห่างกัน3แถวค่ะ แล้วก็รวบ K2 together พอเราถักรวบ K2 together ตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราก็ย้าย marker ตัวเนี้ย ใส่ตัวนี้ไว้ ให้รู้ว่าแถวต่อไปเราจะไม่ลด ถักย้อนกลับนับ1ถักมานับ2ถักย้อนกลับนับ3ถักมานับ4นะคะ ถักย้อนกลับแล้วถักมาอีกครั้งถึงจะลดค่ะ ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ จนจำนวนของห่วงด้านบนนะคะ เหลือ20พอเหลือ20นับตรงนี้นะคะ นับจากขวามือสุดมา เหลือ20เสร็จแล้ว ถ้าความยาวยังไม่ได้ ถักตรงขึ้นไป แล้วความยาวมันจะเท่ากับชิ้นงานด้านหลัง คอด้านหน้าฝั่งขวานะคะ เวลาเราลดนะ หลังจากที่เราลดขึ้นมาจนมันเหลืออยู่20ห่วงเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะถักตรงขึ้นไป จนความยาวของด้านหน้าเท่ากับด้านหลังนะคะจำนวนแถวมันก็จะเท่ากับตอนที่เราถักด้านหลังค่ะ เท่ากันเลยนะคะ ทีนี้ด้านหน้าข้างซ้าย ด้านหน้าข้างซ้ายจะถักคล้ายกันกับด้านหน้าข้างขวาแต่กลับด้าน ด้านหน้าข้างขวาก่อนนะคะ เราจะลดรักแร้แล้วค่อยลดคอแหลม ทุกๆแถวมันจะลดเฉพาะด้านหน้า ทีนี้ถ้าเป็นข้างซ้ายเราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้นะ พอเราต่อไหมปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะถัก SSK 2 ห่วง พอ SSK มันเป็นการลดด้านขวามือนะคะ เราถืออันนี้เป็นขวานะ พอลด SSK เสร็จแล้วถักไปจนสุดแถว แล้วตอนถักย้อนกลับด้านผิด เราถึงจะลด5พอลด5เสร็จแล้วถักด้านผิดกลับมา พอแถวที่2ฝั่งด้านนี้มันก็จะลด SSK ถักไปจนสุดแถว ลด3นะคะทำไปแบบนี้เรื่อยๆ จน จนมันลด 5 3 2 2 ช่วงที่ลด 5 3 2 2 ฝั่งทางนี้ เราก็จะลดโดยการถัก SSK ขึ้นมา พอ ลดถึง2ครบแล้ว แถวต่อไปมันจะลด1นะคะ ลด1ของฝั่งทางด้านซ้ายมือให้ลดด้านถูก เฉพาะตอนที่ลด 5 3 2 2 ลดด้านผิดนะคะ พอเราลด 1 1 1 ด้านที่เป็นด้านซ้ายมือตรงนี้ ลายที่ใช้ถัก รวบ2ห่วงโดยการถัก K2 together ส่วนฝั่งทางนี้ เราจะถักโดยการที่ถัก SSK พอลด1ครบเสร็จแล้ว ตรงที่เป็นรักแร้มันจะถักสูงขึ้นไป แต่ตรงที่เป็นคอนะคะ ตรงที่เป็นคอฝั่งทางด้านที่เป็นด้านขวามือตรงนี้ มันจะลดโดยการถัก SSK 1แถว เว้น1แถว แล้วคอมันก็จะเริ่มเป็นคอแหลมขึ้นมา ถักลดไปเรื่อยๆจนเหลืออยู่20ห่วง แล้วถักตรงขึ้นไปค่ะ ฝั่งทางนี้จะไม่ได้ลดให้ดูนะคะ เพราะว่ามันถักคล้ายกันกับฝั่งทางขวา เพียงแค่ลายมันกลับด้านกันเท่านั้นเอง ตอนที่คุณลดคุณดูให้ดีว่าคุณถัก ลายด้านไหนอยู่ ถ้าเราเริ่มลดด้านที่เป็นด้านซ้ายมือ ให้เราดูลายว่าอ๋อลายมันเป็นขวานะ เราใช้ SSK ฝั่งทางนี้ใช้ K2 together แล้วช่วงจังหวะของการลดมันจะเหมือนกัน ไอ้นี่ถักตรงขึ้นไป ไอ้นี่ถัก ช่วงนี้นะคะ ถัก1แถวเว้น1แถว ถ้าความหมายเว้น1แถวก็คือ1ช่วงลาย1ช่วงลายก็คือเว้น3แถว พอลด SSK เสร็จแล้ว ใส่ marker ถักวนมานะคะ ถักกลับมาไม่ลด ถักวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วถักกลับมาถึงจะลดนะคะ จนกว่าห่วงมันจะเหลือ20แล้วถักตรงขึ้นไป พอถักตรงขึ้นไปเสร็จแล้วเราก็ปลดห่วง พอเราปลดห่วงก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ความสูงเท่ากัน แล้ว EP ต่อไป พี่เมย์จะสาธิตวิธีการต่อหัวไหล่ ต่อหัวไหล่เก็บวงแขนถักแขนเสื้อค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถัก พี่เมย์จะมีลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ผังลายจะอยู่ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน คุณสามารถตามไปดูได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ ด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ หรือ จะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ หรือจะกดที่ปุ่ม Super Thanks ก็ได้ ทุกช่องของการสนับสนุนจากคุณนะคะทำให้คนที่ทำคลิปมีกำลังใจในการทำคลิปสอนคุณต่อไปค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ